เปิดคลิปท่านอ้นวัชเรศร ทานก๋วยเตี๋ยว ติดดิน เรียบง่าย สุดเรียบง่าย ท่านอ้นวัชเรศรนั่งทานก๋วยเตี๋ยวในร้านอาหารธรรมดา ร่วมกับเหล่าบรรดาคนสนิท ติดดินจนประชาชนแห่ชื่นชม ขอให้อยู่เที่ยวเมืองไทยนานๆ ถือเป็นการกลับมาประเทศไทยเป็นครั้งแรกสำหรับท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ พระราชโอรสพระองค์ที่2 ในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ 10 หลังจากที่ก่อนหน้านี้ท่านอ้นพักอาศัยและทำงานอยู่ที่ประเทศสหรัฐอเมริกา โดยในการมาเยือนเมืองไทยครั้งนี้ ท่านอ้นได้มีโอกาสได้ลองอะไรหลายอย่าง ทั้งไหว้พระ นั่งรถตุ๊กๆ และทานก๋วยเตี๋ยวสไตล์ไทยๆ ท่านอ้นได้เดินทางมาถึงประเทศไทยเมื่อวันที่ 6 สิงหาคม 2566 ที่ผ่านมา จากนั้นก็ได้มีการเปิดเผยภาพของท่านอ้น ขณะพักผ่อนในประเทศไทยออกมาให้ได้ชมกันเรื่อยๆ เริ่มต้นด้วยการไปไหว้พระและสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองตามสถานที่ต่างๆ อาทิ วัดพระศรีรัตนศาสดาราม หรือวัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ศาลหลักเมือง และวัดหงส์รัตนาราม ต่อด้วยการนั่งรถตุ๊กๆ หนึ่งในเอกลักษณ์ทางการท่องเที่ยวของประเทศไทยที่โด่งดังไกลไปทั่วโลก ซึ่งท่านอ้นก็ได้โพสต์ภาพถ่ายบนรถตุ๊กๆ ด้วยท่าทางที่ยิ้มแย้มเป็นกันเองก่อนที่ล่าสุดค่ะผู้สื่อข่าววาสนา นาน่วม จะออกมาเปิดเผยมุมสบายๆของท่านอ้นวัชเรศรวิวัชรวงศ์ ขณะกำลังนั่งรับประทานก๋วยเตี๋ยวในร้านอาหารธรรมดาทั่วไปแบบเรียบง่าย ซึ่งสะท้อนให้เห็นความติดดินไม่ถือตัวของท่านอ้นได้เป็นอย่างดีค่ะด้านพสกนิกรชาวไทยหลายคนก็ได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นต่อท่าทีของท่านอ้นไปในทิศทางที่บวก ทั้งชื่นชม รวมไปถึงวอนขอให้ท่านอ้นนั้นอยู่เมืองไทยนานๆขึ้นอีกด้วยค่ะ